สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีพฤษภนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโรต์ทุกท่านนะครับ นับต่อจากนี้ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรนะชาวราศีพฤษภ เดี๋ยวเรามาอ่านไพ่กันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่า ราศีพฤษภนะครับ เด็กถือเหรียญ ราศีพฤษภ ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร คุณจะมีโอกาสได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ ได้พบเจอโอกาสพิเศษ คุณอาจจะรักคลั่งไคล้ หมกมุ่น ชอบที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ทำอย่างจริงจัง นะ สิ่งที่คุณพบ สิ่งที่คุณเจอ คุณจะทำมันอย่างบ้าคลั่ง ทำอย่างจริงจัง คุณจะให้ความสนใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นพิเศษนะครับ อ่า ชีวิตของคุณต่อไปใจจด คุณจะใจจดใจจ่ออยู่กับบางสิ่งบางอย่าง และคุณให้ความสนใจกับสิ่งสิ่งนั้น มากเป็นพิเศษ โอเค คุณกำลังหมายมั่นปั้นมือที่จะอยากได้อะไร แล้วคุณอาจจะได้ตรงนั้นนะ ได้สิ่งที่คุณอยากได้ นะครับ โอเคนะ อ่า อยากได้อะไรก็ได้แล้วนะ ต่อไป คุณจะพบกับความสำเร็จ อ่า หกไม้ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการดีลงาน ในเรื่องของการพูดคุยเจรจา จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ถ้าคุณมีการวางแผน มีการเตรียมงาน มีการ เขาเรียกว่า เตรียมพร้อมซักซ้อมมาเป็นอย่างดี อ่า โอกาสที่จะประสบความสำเร็จมันมีนะครับ ในเรื่องของการงานนะ อ่า ขอยินดีด้วยกับชาวราศีพฤษภ การงานถือว่าหกไม้เท้า การเจรจาต่อรอง โปรเจกต์ ทุกอย่างที่เข้ามาจะประสบความสำเร็จ งานใดที่คุณทำมาแล้ว หมายมั่นปั้นมือมา ช่วงนี้ จะเริ่มส่งผลแห่งความสำเร็จให้คุณได้เชยชม งานดีเงินก็ดีนะครับ ต่อไปนะ เจ็ดดาบ เจ็ดดาบ สิ่งที่คุณต้องระวัง อ่า สิ่งที่คุณต้องระวัง เจ็ดดาบเลยคือการ ยักยอกขโมย อ่า มีคนบางคนในชีวิตคุณ หรือ มีใครสักคนหนึ่งกำลังจะเอาเปรียบคุณนะครับ อ่า มีการยักย้ายถ่ายเท มีการรั่วไหลของการเงิน นะ ของบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะทยอยหายไป อ่า อันนี้ตรวจสอบดูแลกันให้ดีนะครับ เพราะว่าเจ็ดดาบนะมันเป็นเรื่องของการคดโกง มีการวางแผนมิดีมิร้าย อันนี้คุณต้องระวัง ให้มากๆเลยนะครับ สามดาบปักหัวใจ โอเคแหละ มันมีแน่นอน มันมีเรื่องของการผิดหวังเสียใจ อ่า อันนั้นไม่ว่ากัน มันเป็นเรื่องของปกติผิดหวังเสียใจนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังไม่ว่าจะดีลงาน นัดแนะ นัดหมาย เรื่องของกรอบกำหนดเวลา มันจะมีการเปลี่ยนแปลง อันนี้พึงระลึกไว้เลยนะครับ สามดาบ ผิดนัดเลื่อนนัด ผิดเวลาเลื่อนเวลา อ่า ถ้าเกิดเราจะนัดเวลากับใคร ให้ ให้เผื่อเวลาด้วยว่าเขาอาจจะมาก่อนเวลา หรือเขาอาจจะมาเลทมาช้า มันมีเรื่องของการไม่ตรงต่อเวลาเกิดขึ้น สามดาบคือการเปลี่ยนแปลงจากบุคคลที่สาม ในกรณีที่คุณ ติดต่อดีลงานหรือประสานงานอะไรกับใครไว้ ขอให้เผื่อเวลาไว้เยอะๆนะครับ สิบดาบปักที่หลัง มีสองเรื่องที่ต้องระวังก็คือในเรื่องของความทุกข์ใจ ถ้าคุณมัวแต่จมอยู่กับปัญหาเดิมๆ โอกาสที่คุณจะลุกขึ้นสู้มันไม่มี อ่า แต่ให้คุณให้คุณพึงระลึกไว้เลยว่า อุปสรรคปัญหาที่มันถาถม อุปสรรคปัญหาที่มันถาถมที่คุณรู้สึกว่า โอ้โห มันเยอะเหลือเกินนะ ขอให้คุณพึงระลึกเลยว่ามันหมดแล้ว มันมาสุดแล้ว สุดของมันแล้ว หลังจากนี้ไป เมื่อคุณแก้ปัญหาเรียบร้อย โอกาสปัญหานั้นจะไม่กลับมาอีกแล้ว มันเป็นการสิ้นสุดของปัญหา จบปัญหา สิ่งใหม่ๆกำลังเริ่มต้นขึ้น อ่า ช่วงนี้ใครติดอะไรปัญหาอะไรเตรียมเคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าโอกาสของคุณที่กำลังจะเกิดขึ้น นับต่อจากนี้มันจะเป็นเรื่องดีๆและจะไม่มีสิ่งใดๆมาก่อกวนจิตใจให้คุณรำคาญใจโดยเด็ดขาด นะ รีบๆเคลียร์ปัญหา อย่าให้มันสะสะ อย่าให้มันหมักหมม อย่าให้มันแช่นาน เออ ปัญหาต่างๆที่มีคุณรีบแก้จัดการให้หมดนะ ให้หมดเร็วๆนะครับ เพราะว่าโอกาสที่กำลังจะ ดีขึ้นมันเริ่มเข้ามาหาคุณแล้ว อ่า อย่าให้อุปสรรคปัญหาตัวนั้นมาเป็นเครื่องขัดขวาง เป็นมาเป็นเครื่องขัดขวางสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น มีปัญหารีบจัดการปัญหาให้จบเลยนะครับ โอเคนะครับ สุดท้ายเก้าเหรียญขึ้นมา ขอให้คุณมีความสุข ขอให้คุณมีความสุขเก้าเหรียญ อ่า ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย อุปสรรคปัญหามันหมดไปแล้ว ตอนนี้คุณจะมีโอกาสได้ใช้ชีวิตของคุณอย่างมีความสุข ต่อจากนี้ไปจะเริ่มมีคนเข้าหา เข้าหาคุณ ให้ความสำคัญกับคุณ เห็นคุณค่าในตัวคุณมากยิ่งขึ้น นะ นับจากที่ปัญหาอุปสรรคมันหมดไป สิ่งดีๆ โชคดีๆ จะเข้ามาหาคุณแล้วนะครับ ขอให้คุณเตรียมตัวให้พร้อมกับการรับโชคที่จะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้นะครับ ชาวราศีพฤษภนะ อ่า เริ่มต้นก็ได้ของดีแล้ว จบมาของดีเพียบเลย จากเด็กหนึ่งเหรียญเห็นไหม ถือเหรียญอยู่ตอนหลังได้มาเก้าเหรียญนะ อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับ สิ่งใดๆที่มันทำให้รู้สึกผิดหวัง หรือทำให้รู้สึกไม่สบายใจ เรามีการวางแผน วางแผนรับมือ เจ็ดดาบ เราต้องมีการระมัดระวังให้มากขึ้น อะไรก็เรารู้มาแล้วว่า สิ่งที่ผ่านมาถ้าเราปล่อยปละละเลย ปัญหาต่างๆที่ไม่ได้รับการแก้ไข มันอาจจะส่งผลไม่ดีให้กับเรา เราเรียนรู้ประสบการณ์ตรงนั้นมาแล้ว นับต่อจากนี้เราเริ่มวางแผนใหม่ วางแผนใหม่ สับเปลี่ยนวาระโอกาสที่มันไม่ดี ให้มันหลุดลอยไปจากเรา เราเริ่มแต่สิ่งดีๆเข้ามา สิบดาบ ปัญหาอุปสรรคผมว่ามันจบแล้วแหละ มันไม่มีอะไรจะมาถาถมหรือมันจะมาเหนื่อยอะไรในตอนนี้ละ มันเริ่มจบปัญหาต่างๆ มันเริ่มเบาบางลงไปแล้ว เริ่มเริ่มต้นใหม่ด้วยความสดใสนะครับ ช่วงนี้คุณจะเนื้อหอมนิดหนึ่งนะ ช่วงนี้เนื้อหอมตัวหอมนิดหนึ่งนะ เพราะว่าอาจจะมีคนเข้ามา เห็นความสำคัญเห็นคุณค่าในตัวคุณ คุณเองอาจจะมีผลประโยชน์จากใครหลายๆคน ในกรณีที่ เป็นเป็นคนโสดจะมีคนเข้ามาติดต่อเข้ามาพูดคุย ในกรณีที่คนมีคู่โอกาส คุณจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวได้ไปดินเนอร์ได้ไปเขาเรียกไปพักผ่อนหย่อนใจกับบรรยากาศดีๆ อือฮึ แต่ถ้าเป็นตัวคุณเลยตามตัวคุณอ่ะจะได้พบเจอกับสิ่งดีๆ ในชีวิตแน่นอน เก้าเหรียญถือว่า จะมาเกือบสูงสูงสุดแล้วนะ เกือบจะสูงสุดของความมั่นคงในชีวิตแล้ว อีกแค่เหรียญเดียวก็จะเป็นสิบเหรียญแล้ว เพราะฉะนั้น ถึงเวลาแล้วถ้าคุณเหนื่อยคุณลำบากมาก่อนหน้านี้ ชีวิตหลังจากนี้ไปก็จะมีแต่ความสุขแล้วนะครับ โอเค จบแล้วนะครับกับชาวราศีพฤษภ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูก อ่านไพ่ไม่เป็น เปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ